สวัสดีครับ พบกับกี้โม้นะครับผม อย่าเล่นการพนันดีที่สุดนะครับ ก่อนจะคิดเล่นการพนันน่ะ ผมขอเตือน เด็กๆและเยาวชนแล้วก็ผู้ใหญ่นะครับ ว่าการไม่เล่นการพนันดีที่สุดแล้วครับผม วันนี้ผมจะมาบอกถึง พิษภัยแล้วก็ การพนันที่ผิดพลาดนะครับ ของการแล้วก็บอกที่ติดไว้คือการเดินเงินบาคาร่ายังไง นะครับ ให้สูญเสียน้อยที่สุดนะครับ ผมขอเตือนไว้เลยนะครับผม หนึ่งคือ ไม่มีเงินนะครับไม่ต้องเล่นนะครับ คุณต้องมีเงินสำรอง ไว้เล่น โดยตรงนะครับไม่ต้องเยอะนะครับ คุณถึงจะเล่นได้นะครับ สองไม่มีสติ ก็อย่าเล่นนะครับเพราะคุณขาดสติทีไรคุณหมดตัวแน่นอนครับผม สามไม่มีสมาธิควบคุมจิตใจตัวเองไม่ได้ อย่าเล่นนะครับ ข้อสี่ไม่ต้องเล่นการพนันแหละดีแล้วครับไม่ต้องเล่นแหละดีที่สุดนะครับผมหาอย่างอื่นทำนะครับ คำเตือนอีกอย่างนะก็คือหนึ่งอย่าเอาเงิน ที่คุณมีทั้งหมดมาเล่นนะครับ คุณต้องแบ่งสำหรับบันเทิงก็พอนะเล่นการพนันเนี่ยคุณจะไป ทุ่มให้มันหมดนะครับไม่ได้นะครับถ้านั้นคุณจะไม่มีอะไรเหลือนะครับ อย่ายืมเงินคนอื่นมาเล่นนะครับ ข้อนี้สำคัญเพราะว่าบางทีไปยืมเงินเขามาเล่นแล้วก็แม่งเสียหายหมดแล้วก็ไม่ใช้หนี้เขาก็เกิดเป็นข่าวมาฆ่ากันอย่างเงี้ยครับ ไม่ต้องไปยืมใครมาเล่นนะครับ แล้วก็อย่าเล่นพนันนั่นแหละดีที่สุดแล้วนะครับ ผมเลิกเล่นบาคาร่าแล้วครับ แต่ก็จะมาบอกถึง การเดินเงินนะครับให้มันจบไปสำหรับที่ผมเล่นไปเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะ ผมก็เดินเงินแบบเหมือนกับทุกคนนั่นแหละครับ ถ้าคนเคยเล่นเนี่ย แม่งก็ต้องรู้ว่าเดินแบบไหนใช่ไหมฮะ แต่ว่า สุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่ ที่ใจนะครับมันอยู่ที่ใจนะครับคุณต้องมีสติอารมณ์นะครับ และจิตใจและรู้จักเล่นรู้จักพอนะครับ เล่นเพื่อผ่อนคลายนะครับ ให้รู้จักเลิกนะครับได้แล้วก็เลิกนะครับอย่าไปหวังโลภมากแล้วไปเอาต่ออย่างนั้นคุณก็หมดนะครับ เสียก็เลิกนะครับไปทำอย่างอื่นก่อนตั้งสตินะครับอย่าให้หมดแล้วก็กลับมา หรือไม่ก็เลิกไปเลยครับอย่างนั้นโอเคเลยผมว่า นะครับ ยิ่งเล่นนานเนี่ยยิ่งเล่นยิ่งเสียนะครับผมจะบอกให้ ครับต้องอยู่แบบธรรมชาตินะครับการเป็นคนที่จะเล่นพนันเนี่ยบางทีมันสอนกันไม่ได้หรอกครับคนเล่นมันก็แม่งก็เล่นเหมือนกันแหละ มันอยู่ที่ใจครับมันอยู่ที่ใจเสียก็หยุดซะ อย่าลืมนะครับการพนันเนี่ย มันอันตรายมากครับผม มันเอาทุกอย่างที่คุณมีหมดเลยนะ ผมขอเตือนตรงนี้เลยครับ อย่าเสียสตินะครับ กับการเล่นนะฮะต้องมีสติเสมอนะครับ ไม่มีสูตรสำเร็จหรอกครับ ที่ทำให้ได้เงินนะครับ สูตรมันอยู่ที่ใจครับผม สูตรอยู่ที่ใจของคนเล่นนะจำไว้นะ บางคนเล่นน่ะไม่ถึงสิบตาแม่งก็เลิกมันก็มีเงินแล้วมันก็ได้เงินมันก็เลิกนะสบายสบายมาหากิน หมูย่างหมูกระทะอะไร เที่ยวสนุกสนานนะครับ แบบนั้นน่ะโอเคครับ บางคนแม่งนั่งได้ทั้งวัน ทั้งวันนะครับ เสียครับ เสียเวลาเปล่าครับ เสียเวลามาก แต่ยังไงก็จะบอกไว้นะครับ สูตรที่ผมเขียนไว้ที่ผมเล่นอยู่เนี่ย ผมก็จะมาบอกนะครับ มันก็เหมือนกันทุกคนก็อาจจะรู้แล้วล่ะ อยู่ที่การปรับใช้นะครับ นี่ครับ สูตรนะครับ ผมก็ใช้สามอย่างนี่แหละสองอย่างนะ จะกลับมาได้ยังไงนะครับ อันแรกเขาเรียกว่าสูตร ฟิโบนัชชีนะครับผม ดูการเดินเงินครับ ถ้าคุณ ถ้าคุณเสียคุณก็เดินไปไปตามนี้ครับ หนึ่งช่องนะครับ หนึ่งช่องนะ ถ้าได้ให้ถอยกลับมานะครับสองช่องนะครับนี่คือฟิโบนัชชีไปหาดูเอาครับมีมีมีอยู่ในเน็ตเยอะแยะ ไปเลือกดูเลย มาติงเกลนะครับ เหมือนแทงทบมันเลยครับ เสียก็แทงสองสี่หกแปดไปอย่างนี้แหละครับ จนคุณได้เอาสักเจ็ดไม้ก็พอ ส่วนผมนี่ห้าไม้ผมก็ถอยแล้วครับ พอครับถ้าเสียก็พอนะครับ ถ้าคุณทุ่มไปคุณหมดตัวครับคุณทบเท่าไหร่คุณก็หมดมีเท่าไหร่ก็หมดครับแบบนี้ แต่ที่ผมคิดขึ้นมาเองนะ่ะ ที่ผมผ่านมาได้นะครับก่อนที่ผมจะเลิกเล่นนะ ผมใช้สูตรมาติงกูนี่แหละครับ เดินเงินให้น้อยกว่ามาติงเกลหน่อย ลดความสูญเสียอยู่ได้นานๆถ้าคุณอยู่นานได้ ตรงนั้นไม่ต้องเสียเยอะนะคุณก็อาจจะประสบความสำเร็จแล้วก็ถอนตัวออกมานะครับ ผมมีสองอย่างนะครับมาติงกูนะครับมีสองอย่าง อันหนึ่งก็เดินเดินปกติเลยครับทบไปเรื่อยนะครับ ผมทำไว้เจ็ดไม้แต่บางทีผมเดิน สี่ห้าไม้ผมก็ถอยแล้วนะครับถ้าเสียผมก็ถอยแล้วตั้งหลักนะครับ อีกอันหนึงก็อยู่ที่ใจครับไอ้ทบเงินตรงนี้บอกไม่ได้ครับแล้วแต่คุณเลย คุณอยากทบแบบไหน เพิ่มเท่าไหร่อันนี้แล้วแต่งบประมาณที่คุณมีนะ แต่สุดท้ายมันก็คือไม่ไม่สำเร็จรูปหรอกครับ นะครับ ดูไว้ครับ มีครับไปหาดูเอาเยอะแยะ ไม่มีสูตรสำเร็จหรอกครับ บางคนมาถามผมว่าแม่งมึงคนเก่งเก่งอะไรกูไม่ได้เก่งนะครับ แต่กูควบคุมตัวเองกูได้นะครับบางคนก็ว่าเราว่าเก่งผมไม่เคยสอนผมไม่เคยบอกใครมาให้มันเล่นนะผมบอกให้เลิกนะมันไม่ดีนะของแบบนี้ เออ คุณจะอยู่มันได้ยังไงคุณต้องรู้จัก เสียรู้จักได้นะครับพอเพียงนะครับ แค่นี้มันก็มีความสุขแล้ว นะครับ มึงก็อยู่ในวงการได้ตลอด กูเล่นมาตั้งนานก่อนกูเลิกกูก็ยังอยู่ได้นะครับ มันไม่ใช่ว่าเก่งไม่เก่งหรอกครับมันอยู่ที่ที่กลยุทธ์นะครับที่จะใช้นะครับอยู่กับมันให้ได้นะครับคุณอย่าไปให้คนอื่นเดือดร้อนนะครับ ผมไม่เคยชักชวนใครมาเล่นนะพนันเนี่ย แต่ผมบอกว่ามันอันตรายนะครับ มันอันตรายเสมอถ้าถ้าหลงเข้ามานะครับ อย่าทำให้พนันเกิดเป็นภัยสังคมนะครับร่วมด้วยช่วยกันครับผม ให้กำลังใจให้กำลังใจคนที่อยากเลิกพนันนะครับ แล้วก็ให้เขาได้ไปสู่สังคมที่ดีแล้วก็ไปหางานอื่นดีๆทำนะครับ นะช่วยเหลือกันยามยากนะครับเอื้ออาทรต่อกัน ผมเป็นกำลังใจให้กับคนที่เลิกเล่นพนันและคนที่กำลังจะเลิกเล่นพนันนะครับ ขอให้เข้มแข็ง และขอให้มีความสุขนะครับมองหางานใหม่ที่ถนัดกว่านี้นะครับ และเป็นประโยชน์ต่อสังคมนะครับ การเลิกพนันมันไม่ยากหรอกครับ ทุกอย่างเป็นธรรมชาติอยู่ที่ใจนะครับผม ผมเป็นกำลังใจให้ครับผม เดี๋ยวผมจะบอกว่าเลิกพนันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับอย่าลืม ช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ